สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเทคนิคดีๆในการปรับแอร์ให้เย็นเร็วๆและประหยัดค่าไฟนะครับ โดยแอร์แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับ ในการปรับก็เหมือนกันหมดครับ แต่อาจจะแตกต่างกัน ในการปรับก็คือตัวรีโมทในการใช้งานนะครับ และหน้าตาแอร์แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อก็แตกต่างกันไปนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่า เราจะ ปรับกันไปครับ เดี๋ยวผมจะ เกริ่นนำตอนแรกก่อนนะครับ หมายถึงว่าเราต้องควรจะ เลือกแอร์ให้เหมาะสมกับห้องที่เราจะติดตั้งนะครับ 2 ก็คือ ควรบำรุงรักษาแอร์อย่าง ต่อเนื่องครับ หมายถึงว่า 6-7 เดือนล้างแอร์1ครั้งนะครับ โอเคครับ ต่อไปมาเริ่มมาดูการปรับการใช้งานนะครับ โดยแอร์ที่จะยกตัวอย่าง มานำเสนอในวันนี้ก็เป็นยี่ห้อของ Carrier นะครับ นี่ครับ Carrier หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ รุ่นนี้ครับ จะมีฟังก์ชันการใช้งานอยู่ ทั้งฝาหน้าและข้างในนะครับ นี่ครับข้างในก็จะมีปุ่มกดเยอะเลยครับ ผมจะพูดในส่วนข้างหน้าก่อนนะครับสมมติว่าเราจะไม่กดใช้งานข้างในนะครับ เราก็จะส่วนใช้เฉพาะข้างหน้าก็ได้นะครับ ถ้าใคร ไม่สะดวกหรือขี้เกียจกดไปใช้งานฟังก์ชันข้างในนะครับ เราเปิดแอร์ปึ้งนี่เห็นไหมครับ เปิดแอร์มา ก็ดูที่นะครับอยู่ในโหมดอะไรนี้อยู่ในโหมด dry นะครับ ไล่ความชื้นนะครับ ไม่แนะนำให้ตั้งนะครับ อันนี้อุณหภูมิ 24 นี้ speed พัดลม1ให้เรามากดที่โหมดนี้ครับ โหมด cool นี้ครับ เห็นไหมครับ โหมด cool อุณหภูมิ 25 องศา คือ เราต้องการอุณหภูมิเท่าไหร่เราตั้งไว้เลยนะครับ ตอนแรกนะครับ ถือว่า บางคน แต่ช่วงแนะนำที่ให้ตั้งประหยัดการ ค่าไฟนะครับ แนะนำให้ตั้งอยู่ช่วง 24ถึง26 องศานะครับ ของกระทรวงพลังงานนะครับ ผมจะตั้งไว้ 26 นะ 25.5 26 ครับผม 26 ตอนเราเปิดแอร์ใหม่ๆนี่ครับ ห้องมันจะร้อนนะครับ ให้เราใช้ speed พัดลมเนี่ยครับ อันนี้เป็น speed 1อยู่ครับ ให้ใช้ speed สูงสุดเลยนะครับ speed 3สูงสุดเลยนะครับ เพื่อจะให้ไล่ความร้อนในห้องให้เรา ได้เร็วที่สุดนะครับ ใช้ speed สูงสุดนะครับ หรือถ้าบางคนขี้เกียจนะครับ ตั้งไว้ที่นี่ก็ได้ auto ก็ได้ครับนี่ครับ หมายถึงว่าขี้เกียจมาปรับ speed พัดลมนะครับ auto ก็หมายถึงว่าพัดลมก็จะทำงานอัตโนมัติให้ครับสมมติว่าห้องร้อนๆพัดลมก็จะทำงาน speed สูงสุดให้ครับ พอเย็นมาสักพักพัดลมก็จะหรี่ ลดลงมาเป็น medium ครับหรือห้อง ถึงอุณหภูมิที่เราตั้งไว้พัดลมก็จะเป็น speed ต่ำสุดนะครับ ให้เรานะครับ ก็แล้วแต่นะครับสมมติว่า ตั้งไว้ speed สูงสุดนะครับ พอสักพักห้องเราเย็นแล้วนะครับ สมมติว่าเราจะนอนเนี่ย ห้องเราเย็นแล้วนะครับ เราก็จะนอนแล้วนะครับ ก็ให้ speed มา ปรับที่ speed ต่ำสุดนะครับ นี่ครับ เพื่อจะให้ ตัวพัดลม มอเตอร์พัดลมเรากินไฟน้อยลงอีกนะครับ อุณหภูมิที่เราตั้งไว้ก็เราได้ในตอนแรกแล้วครับ 26 องศานะครับ มาดูที่ข้างล่างนะครับ อันนี้สวิงนะครับ อันนี้ สมมติว่าถ้าเรากดอีกทีก็ ยกเลิกกดอีกทีก็เป็นการใช้งานนะอันนี้สวิงบนล่างนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นสวิงซ้ายขวานะครับ อันนี้ทำงานอยู่นะครับ ถ้าเรากดอีกทีก็เป็นยกเลิกนะครับ กดอีกทีก็เป็นการใช้งานนะครับ สำหรับ ฟังก์ชันข้างหน้าก็ ในการปรับแอร์ให้เย็นเร็วๆและ ประหยัดค่าไฟก็ จะเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูฟังก์ชันข้างในครับส่วนเราก็ปิดแอร์ไปนะครับ นี่มาดูฟังก์ชันข้างในครับ ก็เหมือนกันนะครับ เราก็จะดูการใช้งานดูไม่กี่ปุ่มนะครับ ก็มีปุ่มเปิดปิดโหมด speed พัดลมเทอร์โบนะครับ แล้วก็อ่านว่า silent นะครับ คือปุ่มเงียบนะครับ ก็จะมีปุ่มนี้เข้ามานะครับ เราก็จะปรับให้เงียบและเป็นการประหยัดไฟด้วยนะครับ ของมอเตอร์ คอยล์เย็นนะครับหรือมอเตอร์พัดลมโพรงกระรอกนะครับ เราก็กดเปิดแอร์เลยนะครับนี่ครับ กดเปิดแอร์แต่ทีนี้ว่าสมมติว่าเราไปกดโหมดนี้ครับ โหมดตรงนี้ก็จะมีโหมด cool โหมด heat ความร้อนนี่ครับ มันจะไหลไปเรื่อยนะครับโหมดแฟนมีแต่พัดลมนะครับ เห็นไหมครับ โหมด auto อันนี้เป็นอัตโนมัติให้เรานะครับ อันนี้แต่ผมจะแนะนำให้ตั้งที่โหมด cool นะครับ นี่ครับ ตั้งที่โหมด cool นะครับ ในการใช้งานแล้วก็อุณหภูมิที่เราตั้งไว้ก็ แล้วแต่คนชอบนะครับ 24ถึง26 องศานะครับ แต่ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้น ต่างกัน 1 องศาก็จะช่วยให้เราประหยัดค่าไฟได้ประมาณ 10%นะครับ ประมาณนะครับ โดยประมาณ ผมจะตั้งไว้ 26 องศานะครับพอเราได้ตรงนี้แล้วปุ๊บเราเปิดแอร์ใหม่ๆนะครับเราก็กดมาใช้งานที่เทอร์โบเลยนะครับ ปึ้งเห็นไหมพัดลมจะแรงสุดนะครับ พัดลมจะแรงสุดนะครับมาใช้งานที่เทอร์โบนะครับ พอห้องเราอุ่นพอหมายถึงว่าพอเย็นได้สักพัก ได้แล้วเราก็ ให้มาเปลี่ยนเป็น โหมดนี้นะครับ silent นะครับ นี่ครับ มาปรับตรงนี้เลยนะครับ เพื่อจะให้พัดลมนี่เบานะครับ เบาสุดนะครับนี่ครับ แล้วเงียบด้วยครับนี่ครับ นี่ครับ silent นะครับ นี่ครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครอยากจะปรับ speed ผิดจุดแล้วใครอยากจะ ปรับสวิงนะครับ ก็ตัวล่างนี่ครับ อันนี้สวิงก็ทำงานอยู่ครับ2ตัว เพราะว่า ไอ้เมื่อกี้เราปรับตัวที่ฝาหน้าไว้แล้วครับแต่ถ้ากดยกเลิกก็ได้นะครับ แล้วแต่ถ้าเปิดไว้อย่างนี้นะครับ แค่นี้แอร์เราก็จะ เย็นชื่นใจแล้วก็จะประหยัดค่าไฟนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ